สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูทีมงานปาตุงนะครับหรือว่าตะตุงหรือว่าไอ้หำเสียก ตรงนี้ก็รับงานปากบ่อครับ ขุดประมาณสามงาน ผม สองไร่นะครับ เจอแต่ดินทรายพี่น้องดินทรายก็จะถ้าเจอดินดานก็จะเร็วเจอดินทรายก็ต้องมาทอยครับหกล้อวิ่งไม่ได้ อ่าพอ เราอัดมาชั้นหนึ่งแล้วก็ ทอยครับ ทอยขึ้นไปก็ใช้รถ อ่ารถขุดเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในการทำงานหกล้อก็ตอนนี้วิ่งไปสักแปดร้อยเที่ยวแล้ว นะครับปากบ่อก็เที่ยวละห้าสิบบาท ส่วนรถขุดก็เติมเชื้อเพลิงวันละ ประมาณ สองพันห้าร้อย ครับคนขับก็น่าจะค่าตัวประมาณ เจ็ดแปดร้อย ต่อวัน kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น Super XM ครับ Mark เอท ตัวนี้ก่อนที่จะกระโดดมาเป็นรุ่น สิบเอ็ด นะครับ รุ่น เอ่อ เอ็กซ์ เอ็ม แล้วก็เป็น อ่าหนึ่งร้อยสี่รุ่น สิบเอ็ด นะครับอ่านี่ก็ตัวตัวตัวท้ายเลย อ่าช่วงล่างก็ อ่าน้ำหนัก สิบสี่ ตันนะพี่น้องบุงกี ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรใช้เครื่องมิตซูบิชิ สี่สูบเทอร์โบ common rail อ่าสี่สูบ direct นะพี่น้องแต่ว่าถ้ารุ่น สิบเอ็ด สี่ เจ เจ เป็น common rail นะครับ อ่า พลังม้าก็ เก้าสิบเก้า นะครับเป็น ดี โอ ซี เอฟ อาร์ นะครับมิตซูบิชิ คือทนเหมือนกันรุ่นนี้ boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉกครับไปแท็กเจ็ดสิบเซน roller เจ็ดตัวครับ carrier สอง แอล ซี จะเป็นเจ็ดตัวครับนะ อ่าแล้วก็กาดข้างละตัวตัวเดินเนปเจสโก้ครับปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ประกอบอยู่ที่ จังหวัดระยองครับนะ ปลวกแดงตำบลนสิทธิ์ตำบลนสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองสำหรับ kobelco ครับดูแลโดยอาริยะอิควิปเมนต์แต่เพียงผู้เดียวครับในประเทศไทย ตัวนี้ก็แกะมามือสองนะ มือสองจาก ราชบุรีครับนะประมาณนั้นดาวมาเจ็ดแสนพี่น้อง เข้าไฟแนนซ์หนึ่งล้านส่ง เดือนละสามหมื่น สามหมื่นสามร้อยครับสี่สิบแปดเดือนนะ ตะตุ้งหรือว่าไอฮัมเซียแกก็สู้แล้วน้องสู้ครับ ก็ทำ YouTube ทำเพจด้วยก็ ยังส่งอยู่ยังไม่จบครับ รถก็มีซ่อมบำรุงทุก ทุกเดือนนะครับ นะทุกปีกันอ่าตรงนี้เทศกาลก็วันที่สามสิบแล้ว สามสิบยังไม่จบนะยังไม่หยุดนะ เราตรงนี้รับงานไว้ ถามว่ารับเออ บดแดงกัดหัวพี่น้องเฮ้ย เอ้ยกำลังสิ ไว้ให้พี่น้องได้ฟังนะ กำลังสิสอยให้พี่น้องได้ฟัง เออ จัดให้สุดๆครับ นี่ก็ ชั่วโมงบินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับถือว่าสูงอยู่ตอนซื้อมาก็น่าจะ แปดพัน นะ ก็ไม่เป็นไรครับรุ่นนี้อะไรหาง่ายซ่อมง่ายนะครับดูแลง่ายสำหรับ kobelco นะ ปัจจุบันเป็นร้อยสี่ เอ อ เห็นบอกว่า <laughs> คนขับมาจากยางกุ้งครับนะ เออ ซื้อตัวมาไม่กี่วันครับเนี่ยสี่ห้าประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ อืม นี่ครับทอยเราเอาสูตรครับสูตรนะเรามีสูตรไหมครับถ้ารถรถดำทอยขึ้นหรือว่าวิ่งขึ้นไปไม่ได้ยุบเลยพี่น้องอันก็ต้องใช้อย่างนี้นะครับ วันนี้สามสิบแต่ก็ยังทำงานได้เพราะไม่ได้อยู่ในไม่ได้วิ่งขึ้นถนนนะครับ โอ้อาจจะย้อนแสงหน่อยพี่น้องไม่เป็นไรนะ ไม่ว่ากันครับ ช่วงนี้ก็หยุดเทศกาลนะ สายจวดก็จวดช่วงนี้ก็เออ เฮฮาปาร์ตี้แล้วพี่น้องหมูเห็ดเป็ดไก่ขายดีมากผักปลาขายดีทุกชนิดเลย ตลาดนี่หมดเกลี้ยงครับโอ้พ่อค้าแม่ค้านี่ร่ำรวยกันช่วงนี้ นะครับโดยเฉพาะเครื่องดื่มเนี่ยเอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิดสติเบิดสติครับ หมดแก้วหมดแก้วโอ้ นี่ก็เดี๋ยววันที่ทำงานสามเอ็ด หยุดนะครับ หยุดเดี๋ยวกลับมาเก็บมาวางท่อวางอะไรน่าจะจบอ่ะ ตรงนี้ก็ดินสวยมากครับดินสวยมาก รับงานอยู่แสนกว่าบาทนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกัน ท่านใดที่ชื่นชอบ kobelco นะครับก็ สอบถามอาริยะได้จริงหนึ่งร้อยสี่สิบนี่มีเยอะครับนะหนึ่งร้อยสี่สิบถ้าเป็น อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบก็มีซานี่ครับซานี่หนึ่งร้อยสี่สิบมาใหม่แล้วก็ kobelco หนึ่งร้อยสี่นะครับ อ่าวันโวหนึ่งร้อยสี่โคมาสุหนึ่งร้อยสามฟิตโมหนึ่งร้อยสาม อ่า เอ็กซ์ เอ็ม จี หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ อ่าส่วน ฮิตาชิฮิตาชิก็หนึ่งร้อยสามนะครับหนึ่งร้อยสาม แคทก็หนึ่งสามหนึ่ง ดี ทู จี ซี ตัวตัวเต็งนะครับตัวเต็ง อ่า อ่า ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ทอยดินไปเรื่อยๆตรงนี้อ่ะ อาจจะย้อนแสงนะพี่น้องเพราะว่ามาตอน โอ้ อ้าว สี่โมงแล้วน้องสี่โมงสี่โมงเย็นนะ อ่าโซ่ข้างหนึ่งมีคลื่นนะครับเป็นคลื่นละ sprocket ยังเต็มอยู่ เครื่องยนต์ยังไม่มีควันครับสำหรับ Mitsubishi ดี โอ ซี เอฟ อาร์ นะครับ จัดจ้านมาก เห็นบอกว่าใช้ดีครับใช้ดีประหยัดเชื้อเพลิงมาก รุ่นสิบเอ็ดจะประหยัดกว่านี้ครับนะอ่ะ สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ท่านที่ทำธุรกิจดินนะก็รถขนาดหนึ่งร้อยสี่นี่กำลังเหมาะนะครับบ้านๆนะแบบบ้านๆทำงาน สบายๆนะครับ แต่ถ้าใหม่ๆนะพี่น้องใหม่ๆสำหรับรุ่นสิบเอ็ดนี่อยู่น่าจะอยู่ประมาณสามล้าน สามล้านสองครับนะ รุ่นสิบเอ็ดนะก็แต่ละค่ายราคาหรือค่าตัวไม่เท่ากันนะครับ ออยู่ที่สาม สามจุดสอง อ่า ส จุดเก้า สองจุดแปด สองจุดเจ็ด นะครับ อ่าแล้วแต่ ก็ บวกลบกันไม่เกิน สามสี่ แสนนะครับนะ ก็ ว่ากันไปครับชอบค่ายไหนก็จัดไปนะ บางท่านชอบแคทก็ชอบบางท่านชอบซานี่ก็ชอบนะบางท่านชอบโกเบก็ชอบโอ้ ก็แล้วแต่นะ สาวๆเนี่ยเราชอบไม่เหมือนกันโอ้ตรงนี้ต้องอัดนะน้องต้องอัดอีก โอ้เกือบสองเมตร ไม่ธรรมดาครับ โยนไป ก็ ถามว่ารถขุดได้ยังไงนะครับ ค่าเหนื่อยค่า สึกหรอหรือว่าค่าตอบแทนต่อวันนะครับถ้าได้ทำงานก็ อย่างอย่างตรงนี้ครับน่าจะ ก็วันละห้าหกพันนะครับน่าจะได้อยู่ครับนะ นะครับหักค่าใช้จ่ายแล้วนะ วันละห้าหกพันนะครับ ช่วงแต่ว่าไม่ได้ทั้งปีพี่น้อง วันไหนจอดก็ไม่ได้นี่วันที่หนึ่ง สองสามนี่จะไม่ได้แล้วจอดเพราะแองแมงนั้นเฉลี่ยตัวเฉลี่ยก็วันละ อยู่ประมาณสี่พันห้าพันนะครับ ห้าพันหกพันนะ ตัวนี้น่าจะได้เพราะว่า เชื้อเพลิงประหยัดครับนะประหยัดมากเลย ชั่วโมงหนึ่งนี่ กินอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ลองคูณเข้าไป นะครับ โซนภาคอีสานก็ใช้กันเยอะครับ ใช้กันเยอะสำหรับ kobelco โอ้ นี่จะย้อนแสงหน่อยไม่ว่ากันนะพี่น้อง นี่ซื้อมามือสองนะ แต่ว่าสภาพนั้น แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เอ๊ะผ่อนๆก็โอเคนะ ขับฟาสดีครับ ขอตัวกันพี่น้องเดี๋ยวเดินทางไป ทำบุญกันครับนะ ไปฝังลูกนิมิตนะครับ ทำบุญที่วัดที่นางรองบุรีรัมย์ครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดก็จะ พักผ่อนน้องพักผ่อนอาจจะอาจจะมารีวิวอีกตรงนี้ครับเพราะมีทีมงานเดียวที่ทำงานอยู่นะ นะครับที่ยังไม่หยุดอีกวันหนึ่งก็ได้คลิปให้พี่น้องได้ชมกัน ส่วนท่านใดที่สสนใจทำธุรกิจดินก็สอบถามได้ครับนะ ทุกอย่าง ทุกอย่างมีปัญหามีอุปสรรคนะครับมีอุปสรรคไม่ว่าจะงาน ไม่ว่าจะงานอะไรธุรกิจอะไรก็มีปัญหาทั้งนั้นแต่ค่อยๆแก้นะน้องค่อยๆค่อยๆแก้ ท่านใดที่มีมีทุนน้อยก็เราก็ทำน้อยนะครับแหมขายข้าวมันไก่ยังรวยได้พี่น้องนะครับลงทุนสองสามหมื่นส้มตำไก่วิเชียรบุรีสี่ห้าหมื่นลงทุนรวยเหมือนกันนะ ทำอร่อยทำเลได้นะครับแต่ว่าบางทีลงทุนเป็นล้านๆก็ พออยู่พอกินก็มีพี่น้องอ่ะงั้นก็ลองลองลองศึกษาดีๆว่าเราถนัดด้านไหนนะครับ อ่ะถนัดด้านไหน หาดูเอาแล้วก็เดี๋ยวจะเจอครับ ถ้าเรามีทุนน้อยเราก็ทำน้อยนะพี่น้องนะ ไปเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างไม่ได้นะเอ้า สวัสดีปีใหม่ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ